ทั้งสังคมทั้งนักข่าวเขาก็คาใจ จะหาเงิน ห้าจุดหก แสนล้านบาท มาแจกตามนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่นบาททั่วหน้า
หนึ่งหมื่นบาท อายุสิบหกปี
จากไหนจากไหน
อืม
ไปฟังไหม
อ่ะงั้นลองไปฟังดูแล้วกัน
ว่าว่าเลขานายก
ตอบอย่างไร
หรือนายกน้อยหมอมิ้งตอบอย่างไร
เชิญค่ะ
แหล่งเงินที่เอามาทำดิจิตอลชัดเจน พอจำแนกได้
อ๋อผมว่าในในเรื่องนั้นนี่คณะครับทำงานทำงานอยู่นะครับ แล้วก็ผมว่าเดี๋ยวไปดูกันในรายละเอียดในวันที่ออกมาต้องวันที่ออกมาพร้อม
และแหล่งเงินจะตอบคำถามในสภายังไงฮะอ่าดิจิตอลวอลเล็ต
ขณะนี้เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ยังไม่เขาคิดว่าเดี๋ยวข้อปรึกษาหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ
แต่ยังเปิดไม่ได้เหรอฮะตอน
ไม่ควรฮะเดี๋ยวไม่ใช่ฮะผมว่าบางทีเนี่ย ครึ่งครึ่งกลางๆแล้วเนี่ยไปวิจารณ์กัน ผมว่าเราทำทำให้สำเร็จได้แน่นอนครับ แล้วก็พร้อมเมื่อไหร่เราบอกบอกประชาชนวิธีปฏิบัติต่างๆครับ
โอเค นักข่าวจี้ถามเรื่องแหล่งเงินที่จะใช้ ในโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาททั่วหน้า
จะเอามาจากไหนบ้าง อืม
คำตอบของนายกน้อยเลขานายกก็คือ แหล่งเงิน
อืม
คณะทำงานกำลังทำงานอยู่ จี้ถามอีกที เตรียมไว้หมดแล้ว
อืม
จี้ถามอีกที
รอแถลงทีเดียว ทุกประเด็น
พร้อมเมื่อไหร่เราจะบอกกับประชาชนถึงวิธีปฏิบัติทั้งหมดโอเคดังนั้นด้วยความเคารพ
อืม
สิบเอ็ด กันยา ถ้าตอบกันอย่างนี้นะ ระหว่างการแถลงนโยบาย สิบเอ็ด กันยา ในที่ประชุมรัฐสภาทั้งสวและทั้งพรรคก้าวไกล
ถามกันแน่นอน
กระซวกแน่
ถามแน่นอน
ถ้าวันแถลงนโยบาย
ยังไม่ชัด
ยังอ้ำอึ้งยังไม่ชัดยังกำลังทำงานอยู่พร้อมเมื่อไหร่ แล้วจะบอกถึงวิธีปฏิบัติรับรองโดนกระซวกเลือดสาดแน่ๆบอกได้เลย
ใช่วันที่สิบเอ็ดต้องพร้อมแล้วนะ
บอกได้เลย
วันที่สิบเอ็ดบอกแบบนี้ไม่ได้แล้ววันที่สิบเอ็ดต้องมีแผนนะ
บอกได้เลย บอกได้เลย
ต้องมีดีเทลรายละเอียดไส้ในนะ ไม่งั้นเจอแน่นอนหมายถึง
เจอแง่แง่เจอแง่แง่
<laughs> ก้าวไกลและสว
เจอแง่แง่
อืม
ด้วยความเคารพก็เพราะว่าทางพรรคก้าวไกลเขาเงื้อดาบเขารับดาบรอเลยนะ
ค่ะ ขู่ไว้ละ